สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ในโหมดทำลายนะทำลายเพื่อได้เงินน่ะไม่รู้มันโหมดอะไรไม่รู้ โหมดผมลองเล่นแล้วตาดึงมันสะใจดี ได้ตีคน เออตอนนี้กำลังรอรอเข้าเกมก่อน อ่ะ เราเข้าไปอยู่ในโหมดเกมโหมดเกมกัน ก่อน คนได้ของ แต่คนจริงอ่ะขอทุกคน เอาเงินนะ ทุบทุบทุบ มามา เอิญ เดินขึ้นมา แคปก่อน ลุกขึ้นมาแล้ว ขอเงินหน่อย ลาก่อน มันแก้แค้นกู โอ้ย ลุกเยอะๆอ่ะเยอะขอหน่อยขอตังค์หน่อย ลุกขึ้นมา จะเอากูใช่ไหม มาดิ มามึงกับกูเนี่ยมา ลุกขึ้นมา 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 เออเงินมึงอะของกู เอาเงินมานี่ไปไหนแล้วเนี่ย เอาเงินมานี่ เอาเงินมานี่ แอบแอบ เหี้ยจริง แต่มึง จำได้ นี่ เดี๋ยวเงินมาอืม อืม เดี๋ยววะ เออ วิ่งจะตาย วิ่ง มา มาดิวะ มันลงมางงงงวะเนี่ยกู มา หนีไปไหน กูมึงเนี่ยแหละ เอาเงินไปดิขึ้นมา ลุกขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เออ เอาอีกกลายเป็นผีได้ไงเนี่ย อืม ถูกเว้ย ในเวลาทุกกบาลคนละสัตว์แม่ใหม่ว่า หาเงินจากการทุบคน ลุกขึ้นมา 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 สัตว์ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ได้เงินมาละพันกว่า ดูดีอ่ะ หาเงินจากวิธีนี้นี่มันได้ง่ายจริง สบาย ทำไมมันแหลกๆวะ ไอสัตว์โปปะเนี่ย มึงโปปะเนี่ย หรืออะไรวะทำไมทุบไม่โดนทำไมกูทุบมึงไม่โดน เกมอย่างนี้พวกมึงยังโปกันอีกเหรอวะ ใช่โปปะวะทำไมมันโปร่งใสอย่างนั้นอะ ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ มาเอ๊ะเด็กกูไปไหนเล่า มาเล่นกันก่อน มานี่เร็ว นี่ อ่าผิว ผิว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 ว่ะ ผิวว่ะ นี่ อันนี้ เกียร์ดีก็ได้ มา เฮ้ย คนไม่มีให้ทุบเลย คนอยู่ไหนหมดเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยโปร่งใสเนี่ย <laughs> มาดิไปไหนไอ้เหี้ยมาดิ มึงก็มาดิ เร็วหันไปดิเร็ว เสียยี่สี่กูสุดใจเลย ได้มาเก้าพัน ไอ้พอก่อนดีกว่า นี่ไม่ค่อยอยากออกเสียงเลยไอ้เหี้ยเจ็บคอด้วยป่วยเป็นหวัดเนี่ยโอ้ทรมานที่หายเลยไอ้เหี้ย